ให้พี่ๆนะครับ รอส่งน้องกลับนะครับ กดรัวเลยครับ ไม่รู้กด กดแบบนี้ไม่รู้กดใครมาเนอะใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องรีบ
ไลฟ์สดด้วยครับ ไลฟ์สด <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีรอบสองนะครับ <coughs> สวัสดีครับ คุณนกสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอาสวัสดีครับผม สวัสดีคุณทุกคนนะครับ สวัสดีหกร้อยท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับ วันนี้น้องเสร็จงานแล้วครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ แล้วก็มา รอที่ที่เรารอส่งกลับนะครับ ก็ มาของให้น้องแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ พอดีน้องออกมาช้านิดนึงพอดีเมื่อกี้มีอัดเสียง เสียงนิดหน่อยครับ ใช่แม่แม่มาเยอะหลาย เยอะเลยครับ น่าจะประมาณสามสิบได้ครับ ใช่ครับ สวัสดีรอบสองครับ ใช่ครับ สวัสดีรอบสอง สวัสดีครับแม่สมปอง สวัสดีครับ แม่อ่อน สวัสดีครับ แม่นาลีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คุณเจ๊หนูหลิงนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีรอบสองนะครับ สวัสดีครับพ่อ วันนี้ พ่อเข้ามาแล้ว พ่อเข้ามาปิดไลฟ์ครับ ครับสวัสดีรอบสองสวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับหนึ่งพันคนนะครับรบกวนช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์กันเข้ากลุ่มเยอะๆเลยครับทำลายสถิติพ่อเลยครับ วันนี้พ่อไม่มา ทำหน้าที่ผมทำหน้าที่แทนพ่อ คนดูต้องเยอะกว่า นะครับหนึ่งพันท่านแล้วครับขอบคุณนะครับ อันนี้น้องก็ กำลังถ่ายรูปกับ พี่ๆแม่ๆอยู่นะครับ แม่ก็รับแขกอยู่อีกด้านหนึ่งครับ
ใครจะเข้าคะ ไปค่ะลูก เอามีใครอีกไหมคะเดี๋ยวจะได้เข้าแล้วนะทีเนี้ย
พอดีวันนี้เลทไปนิดนึงนะครับมันจริงกำหนดกลับต้องประมาณทุ่มครึ่งนะครับ พอดีน้องมีภารกิจต้องอัดเสียง เพิ่มเติมนิดหน่อยครับ แอดมินพ่อมาใช่ครับพ่อมาครับ รีบหลบเลยพ่อมา